นะครับ คนที่มีกำลังนักก็จะต้อง เป็นหลักพยุงคนที่มีกำลังน้อยอ่อนด้อยเปราะบางกว่านะครับ ครับพ่อเพชร อ่า
เชื้อเนี่ยมันจะเจ็ดวัน วันนี้วันที่แปด ฉะนั้นถ้าใครตรวจก่อนแปดวันเนี่ยจะมาเจอเชื้อ วันเนี้ยจะเริ่มเจอเชื้อ ฉะนั้นเขาจะไปตกใจมันอาจจะเป็นหมื่นหมื่นแน่นอน วันนี้ถึงหมื่น มันอาจจะเป็นแสน แต่บ่ต้องตกใจกับมันเขาดูแลตัวเก่า ที่เจ้าเป็นห่วงคนไทยตายสิบหกคน เฉพาะในฮอลลีวูดคือคือตายในบ้าน คือจะบอกว่าเมืองต่างเมืองนอกเนี่ย มันเป็นหน้าหนาวประเดี๋ยวนี้มัน มันหนักหนาสาหัสเฮานี่บุญค้ำบุญจูบุญแผ่นนะคะ เราติดต่อท่านนายกวัฒนาเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เป็นผู้นำของพม่า เจ้าจะส่งยาตีช่วย คือตอนที่แม่สอดเริ่มต้นนี่เจ้าส่งยาไปไว้ที่แม่สอดพันเซต ส่งยาไปฮื้อเลยจากอเมริกาตรงไปแม่สอดแล้วประเดี๋ยวนี้จะแบ่งจากของที่เขาส่งที่พม่าเนี่ยที่ส่งจากอเมริกาที่บ้านเฮาเนี่ย เจ้าก็บอกพ่อหลวงว่าเฮาซิลตำบลชมพูก่อน เจ้ามีปัญญาดูแลตะอี้ก่อน แต่ตะวานี้เนี่ย ทางทีมงานเฮาได้ติดต่อทางทางสมุทร สาครค่ะ นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับท่านนายก วัฒนานะคะ ที่จะทำ โรงพยาบาลสนามใช้พื้นที่แปดไร่นะคะ เงินลงทุนห้าล้านเป็นลักษณะของเอกชนทั้งหมดที่ทำก็ได้คุยกันแล้ว แล้วก็ มีการประสานงานกันว่าตรงไหน รวมทั้งเพจผู้เป็นผู้นำของพม่านะคะ เพจรู้สึกจะ จำชื่อไม่ได้ค่ะ ได้ได้คุยกันแล้ว เพราะเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ย ทางตอนที่หมออยู่ที่อเมริกา ก็ได้ติดต่อกับทางแม่สอดทางพม่าโดยตรงนะคะทำหนังสือถึงทาง government ของพม่าเลย ในการส่งยาจากอเมริกาไปช่วยเหลือพี่น้องพม่า เพราะว่ามันเป็นเขตชายแดนที่ติดต่อกับไทย ถ้าถ้าเรากันไม่ไหวมันก็จะทะลุมาอย่างอย่างที่มันเกิดขึ้นณวันนี้นะคะ นั่นก็เลยว่าเป็นกิจกรรมวันนี้ก็คือว่ามีการแจกอาหารอย่างน้อยช่วยผ่อนเขาเรียกว่าผ่อนเบาใช่ไหมคะผ่อนเบาค่าใช้จ่ายแจกหน้ากากนาโนนะคะ ซึ่งเป็นหน้ากากที่ เอ่อเราสั่งผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษ มีการเสริมดั้งเสริมจมูกเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการหายใจนะคะ มีตัวล็อกจมูกข้างบน แล้วก็มีตัวที่จะสอดผ้าเป็นผ้านาโนค่ะ เพราะว่าเราเป็นเมืองร้อน มันถ้าเกิดว่าเราผ้าไม่ดีนะมันหายใจไม่สะดวก แล้วก็ข้างในก็จะมีที่สอดสำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย เพราะว่าเฉลี่ยแล้วต่อต่ออันเนี่ยเราใช้แบบถูกมากไม่ถึง ยี่สิบห้า สตางค์ต่อวันทำให้เกิดการอุดตัน นอกเหนือจากเรื่องของ target ของของ ปอดที่ถูกทำให้เกิด infection หรือว่าปอดอักเสบอะค่ะ ฉะนั้นมันเป็นจุดที่ว่ามันไม่มีณถึงตอนนี้มันก็ไม่มียาเฉพาะสำหรับรักษาโควิด ฉะนั้นทุกอย่างที่เราจะเอาช่วยได้ที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ holistic หรือว่าเป็น เป็นแพทย์องค์รวมเนี่ยเราก็นำมาใช้แน่นอนค่ะกัญชาเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้แล้วก็วันนี้ก็เป็นเอกสารที่เราแจกน้องๆซึ่งเป็นข่าวดังมากเมื่อวานที่อาจารย์หมอนะคะอาจารย์หมอชีธีรวัฒน์ที่เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่จุฬานะคะท่านก็ นำมาขยายผลเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแพทย์เซาท์แคโรไลนาที่ใช้ ซี บี ดี วันนี้ประเทศไทยเราพูด ซี บี ดี ได้แล้วนะ ซี บี ดี ถูกปลดล็อกแล้วไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปนะคะประเทศไทยก็ปลดแล้วนะคะทางสาธารณสุขเซ็นเรียบร้อยหมดแล้วใช้ ซี บี ดี ในการรักษาช่วยในการลดการอักเสบ ของคนที่ได้รับเชื้อโควิดเวลาเข้าไปทำลายที่ปอดเนี่ยคือทุกอย่างเวลาเราได้เชื้อโควิดมันจะทำลายเกิดอาการอักเสบ แต่ปัญหาถ้าเราได้เชื้อโควิดเข้าไปในปอดเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะหายแต่ปอดอ่ะมันจะเป็นพังผืด นะคะมันจะเกิดการเสียหายซึ่งไม่มีวันได้คืนกลับมาฉะนั้นก็เลยมีเอกสารทั้งหมดเนี่ยนะที่ที่ปริ้นให้น้องๆให้แล้วมันลดอาการอักเสบของปอด ซึ่ง ซี บี ดี ปัจจุบันนี้ประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ยาเสพติดแล้วตัวที่ควบคุมก็คือ ที เอช ซี ฉะนั้นแน่นอนว่าเราใช้มาแล้วเป็นหนึ่งปีที่อเมริกาค่ะ
เอาครับเอา
เรากินได้กระเทียมค่ะกระเทียมกินกระเทียมสดนะคะเอ่อ ให้ได้อย่างน้อยๆนะคะวันหนึ่ง ถ้าจะให้ดีเลยนะ ประมาณสิบกีบ ถ้าเป็นมันจะมีกระเทียมใหญ่แล้วก็มีกระเทียมเล็กก็คือว่าเอาเอาเป็นว่าสิบ